สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ปรับแสงนะครับนะหรือปรับเพิ่มลดแสงนะครับใน WINDOWS 11 ทำยังไงนะครับเผื่อบางท่านอาจจะใช้งาน WINDOWS 11 ไปนะครับปรากฏว่าใช้งานแล้วก็อาจจะล้าสายตานะครับเนื่องจากจอมันแสงเยอะเกินไปนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็ให้ท่าน เอาเมาส์มาชี้นะครับตรง ตรงเดสก์ท็อปนะครับนะชี้ตรงว่างๆนะครับทำการคลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ คลิกเมาส์ข้างขวานะครับ คลิกเมาส์ข้างขวานะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกตรง Display Setting ตรงนี้นะครับ Display Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรง System ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรง Display นะครับ หรือเมื่อกี้เปิดเข้ามาแล้วมันก็จะมีตัวนี้โชว์ขึ้นมาเลยนะครับ brightness and Color นะครับ ท่านก็สามารถที่จะปรับแสงตัวนี้นะครับปรับแสงนะครับ มันก็จะเป็น แถบเลื่อนนะครับ ให้ท่านสามารถที่จะเลื่อนขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือปรับลดนะครับแสงสว่างนะครับตามตามที่ท่านต้องการนะครับ ปรับลดแสงนะครับนะ เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับนะครับโหมด Night Light นะครับ ก็คือการ ปรับให้โหมด ใช้แสงตอนกลางคืนนะครับ ลองลองคลิกดูนะครับ แสงมันก็จะเริ่มเป็นสี ออกจากแดงๆนิดหนึ่งนะครับนะ หากท่านไม่ชอบแบบนี้นะครับ ชอบสว่างๆก็คลิกตัวนี้มันเป็นอ่อนนะครับนะ แล้วก็ค่อยปรับตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการ เพิ่มลดแสงหน้าจอนะครับใน WINDOWS 11 นะครับนะทำยังไงนะครับ ก็เหมือนที่เรามานะครับ สรุปง่ายๆก็คือ ให้ท่านคลิกปุ่มเมาส์ข้างขวาตรงเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรง Display Setting นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปปรับค่าแสงตรงนี้นะครับ ปรับเลื่อนสกอร์ตรงนี้นะครับ เพิ่มลดนะครับ ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ